ครับเพื่อนครับทางด้าน YouTube Facebook ทางด้าน ไลน์นะครับเพื่อนเราซ่อมได้นะครับหลายๆครั้งที่เราเปิดพัดลมนะครับ บางครั้งนะครับพัดลมมันมีอาการเย็นอยู่คนเดียวนะครับ นั่นก็หมายความว่า เฟืองส่ายมันเสียนะครับ วิธีการซ่อมง่ายดายมากนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องไปซื้อทั้งยวงก็ได้นะครับเราไปหาอะไหล่ของเก่ามาก็ได้นะครับหรือว่ายกไปชิ้นเดียวนะครับไปซื้อที่ร้าน ขายอะไหล่พัดลมนะครับแล้วก็มาใส่เนาะอาการเป็นยังไงเดี๋ยวเรามากดดูครับ นี้มันหมุนอยู่นะครับแล้วกดนี่ครับ ครับมันจะไปมั่งมันไปมั่งนะครับแล้วก็หยุดแล้วก็ค่อยๆหมุนแล้วก็หยุดแล้วก็ไม่ไปแล้วก็จะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมันรำคาญนะครับนี่ครับจะหยุดแล้วครับนะครับ เห็นไหมครับมันไม่ไปนะครับ สาเหตุเกิดจากเฟืองข้างหลังนะครับมันเกิดการแตกหักหรือว่าเกิดการหลวมนะครับของแกนตรงนี้นะครับทำให้พัดลม มันไม่ค่อยส่ายหรือส่ายไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับวิธีการ ซ่อมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับมาลุยกันเลย สำหรับพัดลมตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนมอเตอร์มาใหม่นะครับอาการตามมาก็คือ ตัวส่ายเสียนะครับเสียแบบไหนนะครับแล้วอาการมันเป็นยังไงนะครับง่ายมากนะครับ สำหรับเพื่อนช่างซ่อมทุกท่านนะครับที่ฝึกซ่อมพัดลมก็ สามารถที่จะนำไปดัดแปลงหรือแก้ไขให้กับลูกค้าได้นะครับทุกครั้งที่ซ่อมพัดลมอย่าลืมถอดปลั๊กนะครับแล้วก็ใส่รองเท้าด้วยนะครับ เด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับผมสาธิตให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ พอเราแกะตรงนี้ออกนะครับมันก็จะมีน็อตสองตัวเองนะครับน็อตแค่สองตัว ตัวนี้ตรงนี้ดันให้มันเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกปืนหายนะครับนี่ดันดันให้มันเข้าเบ้าไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งแกะออก ครับ นี่ครับลักษณะนี้เนาะโอเคถ้ามันเข้าเบ้าไปแล้วนะครับเราก็ถอดตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ยกฝาครอบออกก่อนนะครับอันดับแรก นี่ครับลูกปืนมันหลุดแล้วนะครับอย่าระวังมันตกหายนะครับต้องของผมมันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมมีอะไรเยอะ แต่เพื่อนๆที่ซ่อมใหม่ๆต้องระวังนะครับ แล้วก็ ดึงออกมานะครับ นะครับ ลูกปืนมันจะอยู่สองฝั่งครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้ครับแล้วก็จะมีสปริงอยู่ด้านในหนึ่งตัวนะครับ สปริงจะเป็นสปริงเล็กๆนะครับเวลาเราเอาลูกปืนเล็กๆออกเราต้องระวังมันหล่นหายนะครับเพราะว่ามันกลิ้งหายได้นะครับ นี่คือสปริงที่อยู่ด้านในแกนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาก่อนนะครับ พอแกะออกมาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาสังเกตนะครับ แกนนะครับแกนมันจะมีรอยแตกนะครับนี่ นี่ครับ เห็นยังชัดเจนเลยครับนี่ครับรอยแตกของแกนนะครับนี่ แกนมีรอยแตกเห็นชัดเจนเลยครับที่มันหมุนช้าหรือหมุนไม่คล่องนะครับเพราะว่าแกนมันหักไปหนึ่งซี่นะครับตัวนี้ สองซี่นะครับนี่อีกซี่หนึ่งนี่ครับนี่ครับปรากฏว่า ตัวนี้เสียนะครับเดี๋ยวเรา จะไปหาเจ้าตัวนี้มาใหม่นะครับตัวนี้มีขายนะครับที่ร้าน อมรก็มีนะครับแต่ว่าของอมรเขาจะขายทั้งชุดนี้นะครับ ทั้งชุดแบบไหนนะครับออของอมรเป็น เป็นฮาตาลินะครับนี่ครับชุดนี้เลยทั้งหมดเลยนะครับ ห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปซื้อตัวนี้มาก็อยู่ประมาณสิบห้าบาทเนาะตัวนี้ครับตัวเดียวเนี่ย ครับก็ประหยัดกว่ากันสามสิบกว่าบาทเนาะ เดี๋ยวผมจะไปหาของเก่ามาใส่นะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงครับครับเพื่อนๆครับก็ ผมไปหาของเก่ามานะครับ ตัวนี้มันแหว่งไปนะครับแต่ตัวนี้เป็นของฮาตาลิเช่นกันนะครับแต่ว่า มันยังดีอยู่นะครับนี่ครับเป็นมือสองนะครับ ผมจะยกไปทั้งยวงแล้วครับเราเวลาเราวัดดูนะครับมัน มันยาวเท่ากันนะครับมันยาวเท่ากันอย่างนี้นะครับแล้วก็ความความใหญ่นะครับมันเท่ากันแสดงว่า มันใช้ด้วยกันได้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย ทีนี้ใส่เข้าไปเลยครับ ยัง ครับพอใส่เข้าไปนะครับเราก็ปิดฝาให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่มีของเก่านะครับเราก็ไปหาซื้อนะครับที่ร้านอมรอันนี้ แค่เฟืองมันแตกนะครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับก็แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวใส่เสร็จก่อนครับผม เสร็จแล้วครับแค่นี้เองครับสองสามกระจึก นี้ลองกดดูครับนี่ครับกดง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับเมื่อกี้กดยากมาก นี่ครับ นี่กด โอเคเสียบปลั๊กครับผม หมุนแล้วครับอันนี้ผมกดเบอร์ไว้แล้ว มันไม่มีใบครับเลยดังอืดๆครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า หมุนเร็วกว่าเดิมนะครับแล้วก็คล่องตัวกว่าเดิมนะครับนี่แค่เบอร์หนึ่งนะครับ สาเหตุเกิดจากตัวเดียวนะครับก็คือที่ผมบอกนะครับเฟืองมันแตกนะครับ เราเปลี่ยนแค่ตัวเดียวก็ได้หรือเปลี่ยนทั้งยวงก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกของลูกค้าเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจ็ดเล็กเจ็ดน้อยก็นำมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับวิธีการซ่อม เจ้าตัวแกนส่ายนะครับหลายคนไม่รู้จะซ่อมยังไงครับวิธีการซ่อมทำไม่เป็นเนาะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็กดติดตามด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับอย่าลืม กดรูปกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปต่อไปเพื่อนๆจะได้เห็น อีกนะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับจุมการสวัสดีครับ